ประกาศประกาศครับท่านใดที่เอาเครื่องมาซ่อมนะครับตอนนี้เครื่องซ่อมเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเอ่อตามเขตหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ก็หลายตัวครับ ก็คือว่ามันบ่มีหม้องว่างนะครับ สิบอ่าผมยกเครื่องตรงไม้มาซ่อมผมมีหม้องว่างครับ ชั้นบนนี้คือเครื่องที่ว่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ซ่อมเสร็จหมดแล้วนี่ครับเนี่ยชั้นล่างนี่ก็คือสินอ่าเครื่องที่ว่ายังไม่ได้ซ่อมนะครับยังไม่ได้ยังเอาเอ่อยังไม่ได้เอามาวางนะครับก็จะอยู่ในห้องเก็บของด้านในครับ ครับเดี๋ยวจะเอามาเรียงไว้ด้านล่าง ไอ้ด้านล่างนี่หมายถึงว่าเครื่องที่ว่ายังไม่ได้ซ่อมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเรียงไว้เนาะ เดี๋ยวจะเคลียร์ไอ้พวกนี้ออกให้หมดก่อนครับนี่เอาออกหมดเลยนี่ครับนี่ออกหมดเลย อ่ะประกาศครับประกาศ <laughs> ประกาศซ้ำอีกทีหนึ่ง เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวดีไทยเพิ่งใกล้ๆครับบ่มั่นใจว่าจำเครื่องยี่ห้อได้บ่ ไอ้ คนนี้ก็ไม่ไม่มาเอาสักทีนี่ครับอยู่กรุงเทพนี่ครับส่งมาซ่อมโอ้โหนี่ น่าจะเข้าร่วมสามปีแล้วมั้งนี่ครับนะเนี่ยสามเกือบสามปีแล้วมั้งครับนี่ตั้งแต่ปีหก หกสี่หกสี่หกห้าหกหกเจ็ดโอสี่ปีแล้วนี่ครับนะ ไอ้เครื่องนี่ครับ เนี่ยเครื่องตัวสีเหลืองๆเนี่ย ผู้ใดไอ้เจ้าของเครื่องมาเอาเด้อนี่ครับเด้อเนี่ยเครื่องสีเหลืองๆเจ้านี่ครับนี่ ค่าซ่อมก็เก้าร้อยกว่าบาทนะครับนี่ รวมค่าอะไรรวมค่าแรงเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยถูกมากครับเปลี่ยนพวกเสื้อสูบไปแล้วสูบให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็เครื่องตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเสื้อสูบให้ครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นี่ตัวนี้แพงหน่อยครับ พันหกร้อยสี่สิบห้าบาทครับอืม ก็คือว่าเหตุอย่างดีครับถ้าเหตุบดีมันบ่แม่นปรีชาร็อคแอนด์ลาวครับถ้าทำดีไม่ใช่ปรีชาร็อคแอนด์ลาวครับคือทำต้องทำดีเลย นะครับเนาะอะไรตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนได้หมดครับ ตัวนี้นะครับห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ถูกมากๆเลยครับนะค่าแรงฟรีครับตัวนี้ครับเพราะว่านิเวสสี่แปดแปดพัทตัวนี้คือว่าซื้อจากผมครับลูกค้าท่านนี้ซื้อจากผมเนาะ ส่วนในเครื่องสามตัวนี้เอ่อตัวนี้คือว่าไม่ได้ซื้อจากผมครับจะมีค่าแรงครับเนาะ ต่อไปตัวนี้ครับอืมตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ว่าไม่ได้ซื้อจากผมนะครับ ก็ ค่าแรงก็ไม่แพงครับอันนี้เปลี่ยนแค่หัวเทียนแล้วก็พวกผ้าปั๊มขโมยนิดหน่อยนิดหน่อยครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทเองถูกมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนพวกชุดสูบไวรุสูหลายอย่างครับก็อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยสิบบาทนะครับ จำได้บ่เครื่องจำเครื่องยี่ห้อได้บ่เนี่ยครับเบื้องคลิปนี่จำได้บ่ครับจำได้บ่เดี๋ยวถ่ายไปใกล้ๆครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยสิบบาทตัวนี้ก็เป็นเครื่องท่านพระอาจารย์อยู่พนัสนิคมครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็ตัวนี้ครับ อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทครับเนาะตัวนี้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ของหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่เนาะ อืมครับ ซื้อเขียวครับเพิ่นซื้อเขียว ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาท <coughs> อันนี้มีค่าแรงครับ <coughs> โอ้ยขออภัยไอ อันนี้มีค่าแรง อันนี้มีค่าแรง อันนี้มีค่าแรงนะครับ อาจารย์มีค่าแรงครับ ตัวนี้ก็มีค่าแรงครับ มีฟรีอยู่ตัวเดียวมั้งสอมค่าแรงฟรีตัวนี้ ครับ นอกนอกนั้นนี่เป็นเครื่องที่ว่าบริษัทจากผมนะครับ อ่าเป็นเครื่องส่วนเครื่องที่ว่าผมรับประกันให้ลูกค้านั้นผมส่งกลับหมดแล้วนะครับ อ่าก็มีหลายจังหวัดพอสมควรผมส่งกลับหมดแล้วครับ เครื่องที่พวกนี้เป็นเครื่องที่ว่า ฝากซ่อมนานพอสมควรครับนี่ยังไม่มาเอาครับ บางท่านก็หลายเดือนแล้วครับเนาะเป็นเครื่องตกค้างครับ แต่ล่าสุดผมประกาศไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็คือว่าผมจะยังไม่รับซ่อมเครื่องอาทั่วไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ฟังซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็คือเครื่องที่ว่าที่ว่าไอ้ไม่ได้ซื้อผมไอ้ชุดนี้ก็เป็นเครื่องตกค้างนะครับเนาะตกค้างรายเดือน แต่ว่าล่าสุดผมประกาศแล้วว่าผมผมจะยังไม่รับซ่อมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สินค้ารับประกันเยอะมากๆครับที่ว่าส่งมาซ่อมครับก็อยู่ในห้องเก็บของครับยังไม่ได้ขนออกมาเลยครับเหมือนที่พูดฟังครับบุยนะครับผมเนาะที่ว่าสินค้ารับประกันส่งมาซ่อมอยู่อยู่อยู่ในห้องครับผมเนาะ อ่าอันนี้กับพาราเมียครับจุย <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้ครับแจ้งให้ทราบครับผมนะมาเอาเด้อครับมาเอาเด้อคันผู้ฝ่ามาเอาดิคอยเอาคอยคอยไปขายเบิร์ดได้เนี่ยเดี๋ยวคอยไปแลกขี้ไข่ขี้เกียมเด้อเนี่ย <laughs> ไปแลกยางพวกมาเป่าเด่นกับเล็กน้อยได้เนี่ยบุย